โคตรอับอาย เมื่อผีแดงไปเยือนแอนฟิลด์ ไอเราก็หวังไว้ว่า เทนฮากจะพาพี่บุกโตพง ด้วยแชมป์ที่เพิ่งคว้าไป บาซ่าก็เพิ่งตบไป บอกเลยมั่นใจ สุดทนง ก่อนเกมไม่เคยกลัวใคร เจอใครแล้วแม่งโมใส แดงเดือดจัดไปพี่ตบ3-0พอเริ่มเกมมาไม่เท่าไหร หงแดงนั้นเริ่มบุกใส ทุกอย่างเปลี่ยนไปพี่เริ่มมีเสียว ตอนแรกก็พอต้านไหว สุดท้ายกักโปยิงไปครึ่งหลังนั่งกุมขมับ โมไวแทบตายสุดท้ายเจอหงเปิดบ้านยำครึ่งแรกยังคำคาม ครึ่งหลังแม่งเละชิบหาย ลูกแรกผ่านไป ลูกสองลูกสามค่อยๆผ่านไปกองหลังคนรั่วเลยชิบหายสุดท้ายโดนไป 7-0 7-0 7-0 พูนสวัสดิ์ ฝากถึงแฟนผีช่วงนี้แล้วกันนะครับงดออกจากบ้าน7วันนะครับแล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับเราจะกลับมาพังงาดอีกครั้งนะครับเส้นทาง4แชมป์เรายังมีรุ้นอยู่นะถึงนัดนี้จะแพ้ก็จริงแต่มันก็แค่แพ้นะแพ้ 7-0 เองไม่เป็นไร ไม่เป็นไรซับสู้ต่อไปสู้ต่อไปเยี่ยว